สวัสดีครับเช้านี้ชุดใหญ่อีกหนึ่งคันครับกับอีกหนึ่งแนวทางครับนี่อ่ะ CivicFE นะ อาร์ เอส เลยนะครับออกศูนย์สดๆมาอีกหนึ่งลำครับลูกค้าติดตามเพจมานะครับเห็นเหมือนเคยครับบอกจัดชุดใหญ่เลยอยากมาจัดชุดใหญ่บ้างครับแม่งโคตรคุยอ่ะแม่งแม่งแม่งโคตรคุยอ่ะ อีกหนึ่งแนวทางครับแนวทางนี้อาจจะเห็นไปแล้วเมื่อ อี พี แล้วสีขาวเหมือนกันแต่ล้อจะเป็นก้านสี silver นะครับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อโทนดำนะครับแต่งคุมโทนเพราะ อาร์ เอส เนี่ยคิ้วดำเยอะแล้วก็อยากได้สไตล์แบบเข้มๆนะหล่อๆนะครับจัดไปครับคันนี้แม่บ้านใจดีมากครับจัดชุดใหญ่จริงนะคันนี้เลือกเป็นล้อแท้สองชิ้นนะครับจากทางค่าย G-Force เนี่ยกลับหัวก่อน นี่ล้อแท้ G-Force ครับเป็นล้อแท้สองชิ้นนะครับ โชว์นะครับเทคโนโลยีที่แบบว่าเหนือชั้นนะครับก้านลอยนะครับแต่เป็นล้อสองชิ้นนะนี่ มีเซาะร่องแบบนี้รูลอยแบบนี้นะฮะตัวนี้ชื่อรุ่นว่า GF03 นะครับสเปคก็จะเป็น แปดจุดห้า นะครับ Offset สามสิบห้า นะครับน้ำหนักตัวต่อวงเนี่ยก็ประมาณสักสิบโลนิดๆนะครับ สิบจุดแปด โลที่เคยชั่งนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าน้ำหนักไม่ได้เยอะมากครับน้อยกว่าล้อเดิมด้วยนะครับแล้วก็เป็นล้อที่ต้องบอกว่ากระแสดีนะฮะแต่ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับตัวนี้ล้อเปล่าเนี่ยประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับต้องบอกก่อนนะครับก็เป็นล้อที่สวยละกันเนาะอ่ะ ยางคันนี้เลือกเป็นยาง Made in Japan เลยนะครับเป็น Toyo Pxsp Sport นะครับมันมีสองรุ่นมี Proxes Sport กับตัว ซี อาร์ วัน นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเลยลูกค้าบอกว่าอยากได้นุ่มๆนุ่มๆอ่ะนุ่มแบบนุ่มจัดๆอ่ะอ่ะจัดไปครับกับ Toyo Proxes ครับสองสามห้า สี่สิบ สิบแปดครับ Made in Japan ครับเรื่องนุ่มไม่ต้องพูดถึงนุ่มแน่นอนครับเรื่องเสียงรบกวนต่ำนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นยางที่เหนียวแล้วก็ทนนะครับอายุการใช้งานยาวนานครับรัดคู่กับล้อ หล่อแน่นอนเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันว่าหล่อไหมนะฮะอ่า อีกหนึ่งยางครับล้อยางเช่นเคยครับชุดช่วงล่างคันนี้ก็เลือกเป็นชุดโช้คจากทางค่าย Tein นะฮะสายญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักแน่นอนครับ Tein StreetadvanceZ นะครับตัวนี้ราคา สามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาเนี่ยมีส่วนลดเพิ่มนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดที่มาพร้อมสปริงหน้าหลังครบชุดเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยปรับนุ่มแข็งสิบหกระดับด้านหลังก็ปรับนุ่มแข็งสิบหกระดับโหลดเต็มที่ตัวนี้จะโหลดได้ไม่เกินสี่สิบมิลครับหรือประมาณนิ้วครึ่งนะครับกำลังดีขับสบายนะครับถ้าโหลดมากกว่านี้ feeling อาจจะเพี้ยนไปนะครับส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับมีอีกหลายรายการเลยนะฮะเยอะมากๆครับอ่าตระกูล Honda เช่นเคยครับนี่ต้องเพิ่มตัวนี้ครับปรับแคมเบอร์นะครับ อันนี้เล่นเป็นของ Hardrace เลยนะครับพรีเมียม แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาเต็มตัวนี้เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ท่อจากทางค่าย เจ ที ซี นะครับเป็นปลายไทเทเนียมไดสีนะครับตัวนี้ก็เลเซอร์ตรงรุ่นเลยนะครับ full set นะครับคันนี้มีท่อนกลางด้วยนะครับก็จะมีท่อนกลางอันนี้เด็กเอาไปเก็บแล้วมีท่อนกลางก็จะยาวไปยันเครื่องยนต์เลยนะครับตั้งแต่หลัง catalytic มาถึงจนปลายนะครับก็จะได้แรงม้าที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าพี่แอนเคลมว่าไส้ตรงนี้เป็นไส้ตรงนะครับเป็นไส้รุ่นใหม่นะครับที่เป็นเกลียวด้วยแล้วก็เหมือนไส้ตรงอะไรก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่รู้ว่ามันวิ่งขึ้นอ่ะ full set เลยก็ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะ แรงแล้วใช่ไหมนี่เพิ่มค้ำหน้าครับที่ร้านเราก็มีครับสินค้าเราเข้ามาแล้วครับเป็น Cusco นะครับแบรนด์จาก ญี่ปุ่นเช่นเคยครับนี่แกะให้ดูเลยสดๆนะครับ Made in Japan นะครับ Cusco นะฮะค้ำหน้าครับตัวนี้ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมฟอสนะครับแบบเบาตัวนี้อลูมิเนียมนะครับตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับค่อนข้างจะน้ำหนักเบานะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เติมคิ้วหน่อยนี่ลิ้นหน้าลิ้นหน้าคาร์บอนครับงาน OZAKI งานบางเจี๊ยบเลยเป็น pure คาร์บอนนะครับมีรับประกันให้นะครับตัวนี้ ราคาลิ้นหน้าเนี่ย แปดพันเก้าร้อย นะครับนี่ลิ้นข้างนี่มีลิ้นข้างด้วยนี่ ลิ้นข้างก็ pure คาร์บอนเหมือนกันงาน OZAKI นะครับลิ้นข้างมาเป็นคู่นะครับคู่ละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ H แดงอ่ะอันนี้ลูกค้าเพิ่ม H แดงด้วยนะครับ H แดงนี่ H แดงแท้เลยนะครับหน้าหลังก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เพิ่ม feeling เพิ่ม feeling แรงขึ้นปะใส่แล้วแรงปะโลโก้ <laughs> บางคนใส่แล้วแรงนะ อ่ะก็ประมาณนี้ฮะมีอะไรอีกไหมหมดแล้วเนี่ย มีปะไม่มีโอเคอ่ะก็เดี๋ยวผมประกอบร่างก่อนตอนนี้ช่างกำลังเซ็ตโช้คอยู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปลองเช่นเคยครับดูซิว่าลูกค้าจะชอบไหมครับกับ feeling แล้วก็ไปดูทรงกันด้วยว่าสวยหรือเปล่านะครับโอเคไปครับกับอีกหนึ่งขั้นตอนครับนี่ตั้งศูนย์ครับ ของเราก็ปรับ camber ด้านหลังให้ด้วยนะครับนี่ตั้งมุม toe นะครับ ตั้ง camber แบบนี้นะฮะ นี่ ตั้งค่าให้ใหม่หมดทั้งหมดครับ ก็เดี๋ยวไปลองกันอีกทีหนึ่งฮะไปครับ ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยครับกับล้อ G-Force ครับสองชิ้นแท้ GF03 ครับนี่ครับ ยาง Toyo Pxsp Sport ครับ ยัดกันเข้าไปเรียบร้อยครับ นี่ fitment เป็นไง ท่อนี่ ท่อ เจ ที ซี ครับ เสียงนุ่มๆฮะ นะได้ยินไหม นี่เสียงนุ่มๆฮะ นี่ทรงตอนนี้ครับ นะฮะ เน้นใช้งานครับไม่เตี้ยมากครับ ล้อไม่ล้นฮะ นี่ นี่ล้อไม่ล้นนะฮะ
Okay.
ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับอ๋อ H แดงเรียบร้อยนะฮะเอามาดูค้ำหน่อยนี่ Cusco Made in Japan เลยนะครับ ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ โคตรสวยครับ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองกันดีกว่าว่าลูกค้าจะชอบ feeling โช้คไหม แสดงว่าผู้ชายก็ขับซิ่งอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ขับรถเร็ว ขับรถเร็ว
อันนี้พวงมาลัยมันจะแบบรู้สึกแบบแน่นมือขึ้น ท่อเป็นไงดังไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่
ไม่ชอบดังอยู่แล้วถูกไหม
ไม่ชอบดังอยู่
เป็นไงโช้คโอเคไหมถูกใจไหม
ได้
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง
ครับตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแข็งกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือตัวนี้นุ่มๆเลยครับ โช้คก็จะแบบว่าหนึบๆหน่อย แต่ไม่ได้โยนนะฮะ สะพานนี้จะรู้สึกแบบตึงๆหน่อยเพราะมันไม่ค่อยเรียบเลยเนี่ย
Okay.
คือโช้คมันปรับได้สิบหกระดับ
อืมครับ
ตอนนี้ผมคือมันถามว่าให้นุ่มกว่านี้ก็ได้ไหม จริงๆอยากให้ลองใช้นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนวดไปอีกก็ มันก็จะนุ่มลงไปอีกครับ อ่า ก็โอเคไหมครับ โดยรวมเป็นไง
ก็พอได้อยู่ผมไม่ค่อยถนัดขับรถเก๋งเท่าไหร่
นี่ขนาดไม่ถนัดนะพี่ <laughs> เอาสักร้อยกว่าร้อยหกก็ถือว่าโอเคเนาะนิ่งนะพี่
ได้ได้อยู่
ส่วนเรื่องความนุ่มนวลอะไรนี้ก็ลองใช้ดูอย่างที่บอกนะครับ
ได้
ก็โดยรวมประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณนะครับ